เฮ้ยมีหมู ท้องฟ้า ดาบแปลงร่างยังไงกางไปเต็มข้อ up 1 2 up 3ไป เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมเอาละครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password นะครับที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NAKLASนะครับและวันนี้เราอยู่กับเกม7บาปใครยังไม่เลิกโง่ สะใจเหมือนกันนะกลับมาเปิดคลิปแบบเดิมแบบดั้งเดิมนะครับเมื่อ4 ปีที่แล้วเฮ้ยไกลไป2 ปีที่แล้วต่อเลยดีกว่านะครับผมวันนี้นะครับมีการอัปเดตตัวละครใหม่ซึ่ง7บาปได้ทำการ collabo นะครับผมกับ Street Fighter นะครับ The King of King Fan Fighter พูดมั่วครับก็คือ7บาปเนี่ยได้มีการ collab นะครับกับ The King of Fighter ปี 98 ทำไมมันต้องหาอะไรเก่าๆมา collab กันตลอดเวลาเลยวะดูจากปกสวยอันนี้ถ้าถามผมสวยไหมนะก็คือประทับใจนะผมว่าสวยมากดูดับมีดาบเพลิงอัคคีเหมือนกำลังฟาดฟันมาจากข้างหลังซึ่งวิธีการง้างมันเป็นมุมนี้นะครับผมแต่อย่างนี้แล้วก็ออร่าอย่างนี้มึงจะฟันยังไงวะถือดาบอยู่อย่างนี้เว้ย แต่แบบพายุแม่ง เอาเป็นว่ากูไม่สงสัยแล้วกันกูน่าจะมั่วเอาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาบ้างครับผมไปดูกันเลย let's go อันดับแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละครที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดมี4ตัวละครนะครับมาที่ตัวละครแรกกันเลยคือคุซานางิเขียวมาดูอันตีของเขากัน หมา พ่นไฟไปข้างหน้าแล้วก็ต่อยต่อยต่อยสามหมัดเป็นหมัดขวาล้วนนะครับผมหมาไล่มาที่มือฟาดไฟใส่แล้วก็ต่อยต่อยต่อยสเกลระดับภูทรเนี่ย ถ้าอารมณ์แบบต่อสู้กันก็คือจะเป็นแบบมวยตับจากอ่ะใช่ฮะ มาดู skill ของเคียวกันเลยสร้าง damage 425% ศัตรู1ตัวแล้วก็ซ้ำเติมอุ้ยซ้ำเติมนี่ไม่ค่อยเคยเห็นนะเพิ่ม damage ที่สร้าง 20% ต่อ1เอฟเฟกที่ debuff ติดเป้าหมายต่อมานะครับผมสร้าง damage 250% แก่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ติดเผาผลาญนะครับผมก็คือ damage 25% ต่อ1เอฟเฟกต์เผาไหม้ของศัตรูนะครับผมก็คือเหมือนกับที่เอ็กคานอโยนไฟนั่นแหละและ ulti นะครับของเคียวคือไซจูเกนโซโอกิมุชิกิไซไข่มุก2หวานน้อย 65% อะไรวะสร้าง damage 735% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายและมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้2 turn แก่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา3 turn นะครับก็คือ buff น่วมนั่นเอง buff ให้มันแบบอ่อนแรงแล้วเราต่อยโป๊ะปะโป๊ะปะทุกครั้งที่เริ่ม turn มอบเอฟเฟกต์เผาไหม้2อันแก่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา3 turn เฮ้ย passive แม่งโหดว่ะเริ่ม turn มาก็คือติดเผาไหม้3 turn 2อันและลด damage ที่สร้างแก่อัศวินพวกพ้อง 5% เฮ้ยต่อเอฟเฟกต์เผาไหม้ที่ติดศัตรู1อันเฮ้ยกูจะเฮ้ยอะไรนะแสดงคือนะครับว่าเริ่ม turn มาเผาไหม้2นะครับผมเป็นเวลา3 turn ใน3 turn นั้นคุณจะโดนเบาลง 10% นะครับต่อ1เผาไหม้และถ้าคุณ burst เผาไหม้ได้อีกมันก็จะ stack 1อันต่อ 5% อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะไม่ได้ขี้ๆนะครับสำหรับคุซารากิเคียวนะครับต่อมานะครับผมเป็นโอเมก้าลูกัสนะครับผมขอดูท่าไม้ตายหน่อยไอ้ตัวนี้น่าจะสเกลระดับจังหวัด โอ้ นี่แน่จิกเข้าไปที่ท้องโอ้อันนี้น่าจะล้มได้ประมาณ 4-5 คนแต่เคียวน่าจะตัวเดียวครับบัตรตรงซ้ำอ่ะ ดูเบ่งพลัง แล้วก็เพิ่มความเร็วจั่วไปที่ท้องแตกไม่อลังการเลยครับเหมือนพยายามทำให้เสร็จ เอาสร้าง damage 250% แก่ศัตรูทั้งหมดเจาะเกราะนะครับเพิ่มอัตราเจาะเกราะ3เท่าเฮ้ยโอ้สไตล์แบบนี้นี่ก็คือ ผมเคยใช้อะแต่ว่ามันเป็นรุ่นแบบดึกดำบรรพ์แล้วอะฮาวเซอร์อันที่2ครับโจมตีเป็น debuff นะครับผมสร้าง damage 300%แก่ศัตรู1รายและลดความสามารถทางด้านการโจมตี 40% เป็นเวลา2 turn โอเคต่อมา ulti ของเขานะครับสร้าง damage 1,050% ของศัตรู1รายแล้วก็ติดปะทะก็คือไม่สนพลังป้องกันเลยนะครับเน้นๆเลย 1,050% ต่อมาความมั่นใจที่คู่ควรหากอัศวินรอดชีวิตโดยเหลือพลังต่ำกว่า 50% จะถอน debuff ที่ติดอัศวินและฟื้นฟูพลังชีวิตจนเต็มรวมถึงเพิ่ม stat ทั้งหมด 15% จำนวน1ครั้งโอ้ เมื่อไหร่ที่เลือดเขาเด้งต่ำกว่า 50 เลือดจะฟื้นฟูจนเต็มนะครับผมแล้วก็ buff สถานะตัวเองอีก 15% จำนวน1ครั้งในความหมายจำนวน1ครั้งคือเขารีเลือดครั้งเดียวแต่ stat มันไม่บอก turn ไว้นะอาจจะอยู่ติดตัวไปตลอดนะอุ้ยทำไมตัวใหม่ๆมันเก่งขนาดนี้วะอันนี้ถือว่าดีนะถือว่าโหดเลยแหละตัวต่อมาชิราดุยไม ขาบไว้ ไฟใส่ตัวเมื่อก่อนไฟคือแบบความรุนแรงที่สุดของแบบ สเกลพลังแล้วเหรอวะกำไว้เร่งไฟแล้วก็พุ่งเข้าไป เพลิงไฟเผาผลาญ พลังดูกากๆไงไม่รู้วะบอกตรง <laughs> มาอ่านเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่านะครับอันแรกเลยครับผมใช้พัดโจมตีนะครับสร้าง damage 450% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายและลดเกจท่าไม้ตาย3จุดอันนี้อยู่ใน skill การ control อารมณ์แบบตัดท่าไม้ตายเขา skill ที่2สร้าง damage 250 แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับโดยถ้าเรามี buff กี่อันน่ะก็จะบวก damage ไปอันละ 30% ส่วนท่าไม้ตายนั้นนะครับผมสร้าง damage 945% โหแรงนะเนี่ยของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายและเพิ่ม rank skill ของตนเองหุย up การ์ดตัวเองขึ้นมาแล้วก็พุ่งไปโจมตีครับผมโอเค ส่วน passive ของเธอนั้นหาก skill ของอัศวินถูกเพิ่ม rank จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม status 15% เป็นเวลา2 turn อุ้ย combo โกเทอร์ง่ายๆเลยนะเนี่ยคือสถานะพื้นฐาน stat พื้นฐานนี้บวกทุกอย่างเลยนะ3ค่าทั้งพลังโจมตีทุกอย่างเลยแบบโกเทอร์แบบอาเธอร์ buff ว่าก็ใช้ได้อยู่ต่อมาเป็นอาซามิยะอาเทนาขอดูผมว่า ulti น่าจะไม่มีอะไรดูเดือดเฮ้ย เอาละเรียกพลังลม โอ้ โอ้ แล้วเมื่อกี้คืออะไรเอาไหม ทำไมต้องมีช็อตนั้นด้วยอ่ะ ในการ์ตูนมันเป็นอย่างนี้เหรอเบ่งแล้วก็แบบชุดอะไรขาดหมดเห็นยันแบบ โอ้โหเล็กไปขี้หนูแอะเอาอีกที เอาดวงตาเพิ่มพลังแล้วก็เบ่งโอ้โห สองลูกรวมเป็นหนึ่งลูกเอาละยิงยังพ่นไปเลยแล้วกันแป้งเฮ้ยผมว่าไอ้นี่แม่งเด็ดกว่าวะ Phoenix Arrow นะครับผมคือลูกธนูแห่งฟีนิกซ์ถอนตั้งท่าของศัตรูหนึ่งรายสร้าง damage 500% ของพลังโจมตีและทำให้หมดสติ1 turn โอ้โหโจมตีแล้วก็ติด stun ด้วยนะครับอันที่2สร้าง damage 400% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายแล้วก็มีห้ำหั่นนะครับห้ำหั่นนั้นหมายความว่าคือเป้าหมายจะมีเกจ ulti มากเท่าไหร่เรายิ่งตีแรงขึ้น 20% นะครับตอน1เกจแล้ว ulti ท่าไม้ตายนั้นก็คือถอนตั้งท่าของศัตรู1รายและสร้าง damage 1,050 ของพลังโจมตีนี่ผมไม่ได้มาอ่าน skill นานหรือว่าเดี๋ยวนี้ skill มันแรงขนาดนี้วะเนี่ยหากอัศวินพวกพ้องสังหารศัตรูได้ใน turn ของพวกพ้องใน PVP เมื่อจบ turn จะลดเกจท่าไม้ตายของศัตรูลง2เกจนะครับผม oh my god เฮ้ยเดี๋ยว อัศวินศักดิ์สิทธิ์โกเทอร์ เดี๋ยว อะไรอะ เซอร์ไพรส์เหรอ เอ้า กระสุนพลังจิตโกเทอร์ฮาโลวีนมาเฉย อัศวินโกเทอร์ศักดิ์สิทธิ์เขียวนะครับผมสร้าง damage 180% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดและลดเกจท่าไม้ตาย2เมื่อจบ turn ศัตรูเป็นเวลา2 turn เดี๋ยวดูดิคือโอ้โหการที่เราจะได้อาเทนาเราต้องฆ่าใคร1คนเพื่อที่จะลดเกจ ulti 2เกจนะครับแต่โกเทอร์นั้นสามารถสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดนั่นหมายความว่าโจมตีหมด map และลดท่าไม้ตาย2จุดเมื่อจบ turn ศัตรูแล้วเป็นเวลา2 turn ด้วยนะมันเป็นโจมตี debuff คุณสาบไปturn แรกศัตรูไม่โดนอะไรมาถึง turn เราเกจลดไป2แล้ว turn นี้เราอาจจะ damage แล้วพอ turn หน้าถึงศัตรูบอกจบลดไปอีก2เกจโอ้แล้วก็เป็น skill เร่ง rank ครับผม up ขั้น skill นะครับผมเป็น skill up ขั้น skill อีกหนึ่งทีนะครับให้ทีมของเรานั้นมี skill ที่สูงขึ้นแล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็นลดเกจศัตรูโคตรโหดเลยอะโหดสัตว์รัสเซียเลยแล้วมาดู passive กันหากอัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมเผ่าแตกต่างกันเพิ่มความสามารถด้านพลังโจมตีของพวกพ้อง 7% ทุกครั้งที่เริ่ม turn มันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วอ่ะไหนจะพูดไหนจะ oh my god โอ้โหผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยแม่งโหดสัตว์หมานรกแตกโคตรโหดเลยโอ้ชิบหายเอาละวันนี้กูมาสุ่มโกเทอร์แล้วมาไปดู skin ในเกมแล้วก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยว Final Boss เข้าแล้วนะครับอัปเดตอีกนิดนึงโอ้โหดูแล้วก็มี skin ของโอเมก้าลูกัสนะครับผมนี่มาเต็มสูบกันเลยทีเดียวมาในร้านค้า Final Boss เรียบร้อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาแวบดู skin ก่อนว่ามี skin อะไรเข้ามาบ้างนะครับร้านค้าแปลงโฉมไปดู skin ไมค์ดีกว่าไปดู skin ไมค์ดีกว่า เอ้ยนี่ไงดู skin ไมค์ดีกว่า ไม่เท่าไหร่ ต่อมา โอ้ไมค์แบบมิดชิดยิ่งแล้วใหญ่กูไปละ อาเทนา อาเทนาสายตาเขามุ่งมั่นมากเลยนะต่อมา อันนี้น่ารักดีอันนี้น่ารักออกแนวน่ารักต่อมาโอเมก้าลูกัส จริงๆมันวัดกับเอ็กคานอได้เลยเนาะเพราะว่าหุ่นอะไรนี่แทบจะแบบคล้ายคลึงกับโมเดลเดียวกันเลยอ่ะผมว่าแม่งเท่มากทั้งมัดกล้ามทั้งขนาดของตัวละครนะครับมาดูเคียวกันดีกว่า ไม่ควรค่าเลยอันเนี้ยเคียวอลาดินนะ ต่อมา โอ้โหเคียวมอไซค์ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย เฮ้ย รวมชุดฮาโลวีน อาเซอร์ฮาโลวีน โอ้โหอันนี้เข้าธีมนะถือว่าน่าสะสมดาบเป็นดาบกระดูกนะครับผมแล้วก็เป็นนางพยาบาลตีนางพยาบาลโรคจิตนะครับผมสำหรับฮาโลวีนเป็นมีดหมอเลยอะมีดผ่าตัดนะครับผมอันนี้เป็นเจลิโก้นะครับต่อมาเคียวโม ทำไมต้องแบบเอาแบบตีมาโลวีนไปใส่กับตัวที่ไม่ได้เล่นด้วยอุ้ย อุ้ยเท่ว่ะเอาหน้ากากออกยังเท่เลยกิวทันเดอร์ควรโดนอันนี้คือถ้าเต็ม10อันนี้8อันนี้ damage แรงมากสำหรับผมนะครับ8มาไปลุยกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวไปเปิดกันดีกว่า เอาละเราเตรียมเพชรมาเรียบร้อยแล้วเราจะเปิดกันทั้งหมด5ครั้งนะครับผม ทุกตัวนี้แทบจะอยากได้ทุกตัวละครเลยตู้นี้ถือเป็นตู้ที่ถ้าออกตาม rate นะสุดยอดทุกตัวเลยนะครับน่าสะสมมากๆเลยนะครับผมมาดู rate ในตู้เลยดีกว่านะครับผมมีโกเทอร์ 35% อันนี้ number one ที่อยากได้ที่สุดต่อมาเคียวอยากได้ในคอลเลกชันเอาเมกาลูกัสแต่ได้ในคอลเลกชันแล้วก็สองสาวครับทั้งไมและอาเทนาอยากได้นะครับผมที่เหลือไม่อยากได้แล้วนะครับสำหรับตัว7บาทขออนุญาตเลยละกัน3 2 1ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยแล้วกันครับผมอยากจะเอาโกเทอร์ไปโพสแอคอะยังไง อือหือตาไม่แดงไม่แปลงร่าง สวนมา2จังหวะบล็อกไว้ได้จังหวะนี้มีโอกาสแตกลุงอยู่ด้อยที่สุดยังก็มีโอกาสได้เอายังไงเหลือ หมา ยิงมาแล้ว ดาบฟ้าไม่เคยทำให้ท่านได้ปลื้มใจเลยคือถ้าคุณได้ดาบฟ้าเนี่ยคุณข้ามได้เลยครับแม่งโคตรเกลือ ใครได้ดาบสีฟ้าแล้วได้ของดีนี่คือคุณโคตรจะโชคดีมากๆเป้งเข้าไป5ท้องข้ามเลยละกันนะครับผมเอาได้มา30การันตีที่600นะครับ600เนี่ยไม่ได้การันตีตัวไหนตัวหนึ่งนะเอามาสุ่มอีกหนึ่งรอบครับนี่600เอามาสุ่มอีกหนึ่งรอบโดยไม่มีโกเทอร์ด้วยนะโอ้โหใครจะหาโกเทอร์ตัวเนี้ย หมดกันเท่าไหร่พิมพ์บอกผมที่พี่ๆลุงๆหมดกันเท่าไหร่สำหรับโกเทอร์ตัวนี้ขออนุญาตให้ดูโมเดลอีกนิดนึงนะอันนี้คือไมค์นะครับผมอันนี้คือโอเมก้านะครับผมและนี่คืออาเทนาวะอาเทนา
よく喧嘩する団長とバンを見る。
เนี่ยนี่ก็คือโกเทอร์
俺も学んでみたい。
ลดเกรด สุดเท่
いいものを見つけたな。
พระเอกถุย3 2 1ไปกันต่อครับสำหรับ roll ที่2เอาเลยแล้วกันจะรออะไรจัดไปเลยแล้วกันกดแล้ว เฮ้ยมีหมู ท้องฟ้า อ่ะ ดับแปลงร่างยังไงกระเด็นไหม สองหมัดส่วนเข้ามาแล้วครับผมกระทองเลยละกันมาแล้วมาได้ให้ลุ้นทองแล้วครับผมมีทองมาให้ลุ้นแล้วได้ตื่นเต้นสุดชื่นอุราหน่อย ง้างไปเต็มข้ออัพ1 2อัพ3ไป เบ้งเป็นการดวลพลังที่ ที่กูได้ลุ้นจริงๆเหรอวะโอ้โหนั่นไงว่าแล้วไม่รู้อยู่ตัวที่เท่าไหร่ครับต้องลุ้น เอาอันแรกอาริโอนี่ออกมา จูโด ไม่ใช่ตัวนี้อาเดนตัวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ตัวนี้วายหายตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่แน่นอน ใช่ไหมยังไม่ใช่ตัวนี้อลิซาเบธเอาละอันนี้แหละรวมพลังตู้เลโก้ เธอ ไอ้เขียวกูดีใจคือมัน 8 เดือนที่แล้วอะได้อยู่เว้ยตัวเนี้ยคือตีบอสเทาหรือมีท่า full counter ถ้าเป็น8 เดือนที่แล้วอะดีใจไปแล้วครับดัดเขียวอะแต่ตอนเนี้ย ข้ามเลยแล้วกันขออนุญาต เอาละครับผมตอนนี้เหลืออีก3โล1 2 3ไป ครับโอ้มาแล้วยังไงตองตาตองฟ้าแปลงร่างมีโอกาสสวนอยู่เอาละระหว่างวันนี้โกเลมซ้ายขวามา มือคู่ตบลงมายังได้ลุ้นครับยังได้ลุ้นได้ลุ้นทองอะดิมาละยังไงจังหวะนี้ยิงลำแสงเข้ามาที่หน้าของเบานี่แล้ว อ๋อนี่ไงท่าเหวียงผมเข้าใจแล้วว่ามันจะฟันยังไงวะมันเหวียงมาทั้งตัวอย่างนี้ต้นคลิปอะจำได้ไหม มันเหวียงมาทั้งตัวอย่างนี้เลยการฟันของเขาอะ ใช้เทคนิคเหมือนต่อยมวยอะอะไรนะเราขยับตั้งแต่ขาแล้วก็ปากเข้าไปปาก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  มันจังหวะจากโคนนี่หว่า เอาไปก่อนแล้วกันใครจะโคนไม่โคนไม่รู้แต่กูอะเคน3ตัว ต่อเลยแล้วกันไม่ต้องออกหน้านู้นให้เสียใจเห็นโกเทอร์แล้วไม่ได้มันก็รู้สึกไม่ปลื้มปิติต่อไปเลยละกันครับผม มามีหมูสองฟ้าโอ้โหดาบฟ้าโอ้โหชัดเลย ขออนุญาตเถอะขอข้ามโชว์สักทีเลยโอ้ my god 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทอง 9 ทองครับผมหนึ่งลุงจริงๆเหรอวะคลิปนี้มึงจะให้กูหนึ่งลุงจริงๆเหรอวะเฮ้ย เพื่อน คลิปเราเป็นพันคนดูไม่ถึงหมื่นให้กูหนึ่งลุงจริงๆเหรอวะเพื่อนเอาหน่อยลุงไหลหน่อยเว้ยอย่าอยู่นิ่งเว้ยเอาหน่อย มาแล้วกิ่งไม้ ตาแดงแปลงร่าง โบ้งเข้าไปสวย สวยงามจักรแลดำนะโกเลม ตาเคร่งเครียดกิ่งไม้เนี่ยเด็ดกว่าผมได้กิ่งไม้ได้ตัวเลดเยอะกว่าไอการที่ผมถือดาบฟ้าผมไม่เคยได้ตัวแบบแม้แต่ลุงเลยด้วยซ้ำอุ้ยแต่เพชร ฟาดเลยไป นี่อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะขออนุญาตเห็นโกเทอร์ตัวเป็นๆเถอะให้เด็กๆได้อิจฉาสีลุงแซมมาแล้วและตัวแรกที่ออกนั่นก็คือ โอ้โหเธอ ลุงมา2ตัวนะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวใน rate ทั้งคู่เลย คู่นี้แบบสุดยอดจริงๆนะผมว่าตัวละครอ่ะควรค่าแก่การเปิดนะถ้าถามผมอ่ะยิ่งถ้าคุณได้ตัวนี้นะคุณเฮได้เลยอ่ะถ้าได้โกเทอร์อ่ะคือเฮได้เลยอ่ะ ผมว่ามันเก่งมากเลยนะ แต่บางคนก็ปั้นโกเทอร์แดงกันจนแบบเต็ม limit แล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็ยังมีกิจกรรมตีบอสด้วยนะ final boss ของเขาอ่ะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำทีมแล้วไม่ค่อยได้ทำรีวิวของตัวออกมาเนาะเดี๋ยวเราค่อยรอเกมมือถือมันๆใหม่ๆออกมาแล้วกันนะครับถ้ามาเมื่อไหร่นะผมจะเติมให้มันร้องขอชีวิตเลยแบบอย่าเติมเกมผมอีกแล้วครับไม่ไหวแล้วผมไม่รู้จะเอาเงินไปไหนดีอ่ะเข้าใจ จะเติมแบบนั้นเลยโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ๆลุงๆป้าๆนาๆเอานิ้วโป้งไว้ทำอะไรครับถ้าไม่กดไลค์กดสิเฮ้ยโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมไลค์แชร์กับเราเช่นเคยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับจะได้ถึง 400,000 sub ไวๆเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับไปละ